ตอนนี้มาแถลงข่าวประมาณว่า ที่ศาลพระพรหมคนเงียบ ตั้งแต่มีข่าวออกไป เงียบจริง
เออมันส่งผลกระทบจริงๆนะครับผมนะ น่าจะออกข่าว ไม่ดีแน่นอนนะครับผมสำหรับ สื่อนะครับ ดูทุกคน นี่ทุกคน อันนี้ก็บรรยากาศอยู่ที่อ่าสกายวอล์กนะครับ โอ้โหฝั่งนี้สวยมาก นี่ครับอยู่สกายวอล์กนี่ก็ ไม่เยอะนะครับ สำหรับนักท่องเที่ยวที่มาเดินกันนะครับผม โอ้อยู่ตรงนั้นมีงานด้วยนะครับ น่าจะเป็นงานโซรถนะครับผมวันนี้ นี่ทุกคนจุดนี้นักท่องเที่ยวอ่า ชอบมาเซลฟี่กันนะครับผม นี่ทุกคนเป็นชาวอ่าฝรั่งนะครับ ชอบมาเซลฟี่กันนะครับผมร้านนี้ก็จะเป็นอ่า การไหว้ ของพระพิฆเนศนะครับผม นี่ทุกคน เรื่องผลสำเร็จนะครับ ผู้คนก็เบาบางลงนะครับผม สวัสดีครับสบายดีเด้อยินดีเข้าสู่ช่องต้อมหัตถ์ทำนะครับผม ตอนนี้ต้อมก็อยู่ที่ ประตูน้ำนะครับตอนนี้ก็จะมุ่งหน้าไป เซ็นทรัลเวิลด์นะครับผมนะนี่ครับบรรยากาศช่วงเวลาหกโมงนะครับ วันนี้ก็อากาศดีมากนะครับผมรถไม่ติดนะครับผมถนนเส้นนี้นะครับ ดูโล่งตาไปหมดนะครับผม เราก็ไม่ได้มา ฝั่งนี้ก็ เป็นอาทิตย์หนึ่งนะครับผมนะ วันนี้ก็มีโอกาสได้มาอัปเดตให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับผมความ เป็นระเบียบหรือว่า นักท่องเที่ยวในย่านนี้นะครับผมก็ จะยังเยอะเหมือนเดิมไหมนะครับผมหลังจาก ที่ ข่าวจาก ช่องของ ประเทศเพื่อนบ้านหรือว่าประเทศญี่ปุ่นนะครับผมได้ออกข่าวว่าอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ ทำให้ จุดตรงศาลท้าวมหาพรหมนี้นักท่องเที่ยวลดลงเยอะนะครับผมต้อมก็ไม่รู้ว่าเป็นข่าวอะไรนะครับผมที่เขานำเสนอน่าจะเป็นร้าน ไม่ดีแน่นอนนะครับผม ซึ่งทำให้ส่งผลกระทบต่อนักท่องเที่ยวไทยนะครับ นี่ครับผม ก็ดูลดลง ที่เห็นนะครับผมนะดูทุกคน ปกตินี้ช่วงเวลาหกโมงนี้ คนนี่น่าจะเยอะกว่านี้นะครับ นี่ทุกคนดูเบาบางลงเลยนะครับ ใครที่ชอบดูข่าวน่าจะรู้นะครับผมว่าเขาออกข่าวเรื่องอะไรนะ ที่ส่งผลกระทบต่อนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามา ในประเทศไทยนะครับผม โอ้โหสวยมากทุกคน ครับ เซ็นทรัลเวิลด์นี่น่าจะ มีงานอะไรสักอย่างนะครับผม ครับ ก็ดูอ่าไม่คึกคักเท่าไหร่นะครับผม ดูเงียบๆนะครับ จุดนี้จะเยอะไหมนักท่องเที่ยวนะครับผมไม่เยอะนะครับ เออมันส่งผลกระทบจริงๆนะครับผมนะ น่าจะออกข่าว ไม่ดีแน่นอนนะครับผมสำหรับ สื่อนะครับ ดูทุกคน นี่ทุกคน อันนี้ก็บรรยากาศอยู่ที่อ่าสกายวอล์กนะครับ โอ้โหฝั่งนี้สวยมาก นี่ครับอยู่สกายวอล์กนี่ก็ ไม่เยอะนะครับ สำหรับนักท่องเที่ยวที่มาเดินกันนะครับผม โอ้อยู่ตรงนั้นมีงานด้วยนะครับ น่าจะเป็นงานโซรถนะครับผมวันนี้ นี่ทุกคนจุดนี้นักท่องเที่ยวอ่า ชอบมาเซลฟี่กันนะครับผม นี่ทุกคนเป็นชาวอ่าฝรั่งนะครับ ชอบมาเซลฟี่กันนะครับผมร้านนี้ก็จะเป็นอ่า การไหว้ ของพระพิฆเนศนะครับผม นี่ทุกคน เรื่องผลสำเร็จนะครับ ผู้คนก็เบาบางลงนะครับผม ดูไม่คึกคักนะ นี่ทุกคนเห็นไหมสังเกตนี่ อันนี้ช่วงเวลาหกโมงนะครับผม ดูแบบว่ามันเงียบเหงาแบบผิดปกติมากนะครับวันนี้นะ ครับใครๆมาก็ต้องอ่าได้ถ่ายรูปกันนะครับผมนะ เพราะว่าเป็นจุดเช็คอินอีกจุดหนึ่งนะครับผม แต่ว่าวันนี้นี่นักท่องเที่ยวแบบ มันเงียบผิดปกตินะครับผมนะ เออ โอ้ทุกคนมันแบบ เราเคยมาเราเห็นคนเยอะๆนะทุกคนนะนึกออกไหม เห็นคนเยอะๆมานี่มาคราวนี้แบบว่าคนมันมันบางลงมาจริงๆนะครับผม ปกติในในย่านนี้ช่วงห้าหกโมงนี้ เยอะนะครับ แต่ว่าวันนี้มันแบบผิดปกติมากนะครับผม นี่คนรอรถเมล์ก็ไม่เยอะนะครับนี่ คนเข้าออกห้างก็ไม่เยอะนะคน ผิดปกติไหมทุกคนนะ ลองไป search ดูนะครับผมว่าเขา ออกข่าวว่าอย่างไรนะครับผมทำให้อ่า คนมาในย่านนี้ดูน้อยลงนะครับ นี่ครับตามสกายวอล์กก็บางๆไปนะ นี่ทุกคนแบบ ถ้าเงียบก็เงียบสุดแล้วครับทุกคนนะ บางคนไม่เคยมาเขาก็ว่ายังเยอะอยู่นะครับผมนะแต่ว่าตามที่ต้อมเคยมาประจำนะครับ เห็นคนเยอะๆมาคราวนี้นี่มันไม่เยอะนะครับผม มาทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปในห้างบิ๊กซีกันนะครับผมว่าจะมีนักท่องเที่ยวมาจับจ่ายไซส์สอยที่ บิ๊กซีจะเยอะไหมนะครับผมวันนี้ วันนี้ก็จะเป็นวันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์วันที่เก้านะครับผม นี่ครับก็ ดูเบาบางลงนะครับผมนะ ถ้าเป็นห้างบิ๊กซีเออก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ อีกอย่างก็เออถ้าคนไม่เยอะก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าการซื้อของนะครับผม ถ้าเป็นตรงที่เขาเดินเขาเคยเดินแบบว่าเยอะๆนี่มัน ไม่มีนะครับผมนะ มันผิดปกติโดดนะครับผม นี่ทุกคนนักท่องเที่ยวชาวจีน โอ้โหทุกคน ซื้อกัน แบบ หอบเอากลับบ้านเลยแหละทุกคน นี่นะทุกคนนะ นี่ครับผม โอ้โห แต่ละ รถเข็นนะครับ สังเกตดูไหมครับผม อย่างต่ำนี้ก็ประมาณอ่าพันกว่าบาทขึ้นไปนะครับ ในการซื้อของเขานะครับ โอ้โห ทุกคนนี่ ซื้อแบบว่าหอบกลับบ้านเลยนะครับ นี่แพ็คให้ด้วยนะครับผม นี่ครับ บิ๊กซีแล้วก็ไม่ได้เข้ามานานแล้วนะครับผมนะ นี่ทุกคนยังคึกคักเหมือนเดิมนะครับ ตรงไปนี้ก็จะเป็นทางออกไปเจอลานจอดรถนะครับผม ไปเราเราลองเดินเข้ามาดูนิดนึงนะครับ นี่ครับโซนนี้ก็จะเป็นโซนที่ ขายผลไม้นะครับผม จะคึกคืนไหมวันนี้นะ ก็บางๆนิดนึงนะครับ ก็บางๆอยู่นะครับผมนะ ไม่รู้ว่ามันเป็นชั่วโมงมันหรือเปล่า อันนี้ต้อมก็ไม่การันตีร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม แต่ว่า ตามที่ต้อมคิดเนี่ย นักท่องเที่ยวนี่ลดลงนะครับผม ตามที่ต้อมคิดนะ สินค้านี่ก็ ไม่ค่อยจะโบเบเท่าไหร่นะครับผมนะยังเต็มอยู่นะครับ ยังไม่โบเบนะครับ ปกปกตินี่จะโบเบนะครับผม แต่ว่าตามที่สังเกตนี่ก็ ดูมีเยอะอยู่นะครับ หรือว่าเจ้าหน้าที่เขาเติม ก่อนที่เราจะมาถ่ายนะครับผม นี่ทุกคน ก็ยังมีนักท่องเที่ยวบางส่วนอยู่นะครับผมยังมาอยู่นะครับ ก็จะมี ให้นักท่องเที่ยวชิมด้วยนะครับผมนะ จะอร่อยไม่อร่อยก็ตัดสินใจเอาเองนะครับผมเพราะว่าเขาไม่บังคับให้ซื้ออยู่แล้วนะครับ นี่ทุกคน ส่วนมากนี่ก็จะเป็นพวกขนมนะครับผมเครื่องแบบว่า กินเล่นนะครับก็จะขาย ดีสุดๆนะครับผม นี่ครับ นี่ฝั่งพวก ร้านขายยานะครับนี่ ก็ดูบางๆนิดนึงนะครับไปเดี๋ยวเรา ขึ้นไปชมมุมมุมสูงกันนะครับ นี่ครับผม มันแบบว่าดูบางๆตานะครับ นี่ทุกคนมันบางจริงๆนะ เออ แปลกนะครับ <laughs> แปลกสำหรับต้อมนะครับผม ปกติมานี้โอ้โหคนนี้เยอะกว่านี้นะครับ แต่ว่ามันดูแปลกๆนะครับผมดูทุกคน หรือว่าช่วงนี้อากาศแปรปรวนหรือเปล่า <laughs> นี่ทุกคน ไม่เยอะนะครับวันนี้ เวลาแค่หกโมงเองนะครับ นักท่องเที่ยวนี่ไม่รู้ว่าเขาเอ่อไปไหนหมดนะครับผม ช่วงนี้ก็ ใกล้ช่วง สงกรานต์แล้วนะครับผมนะไทยก็ก็จัด หลายวันอยู่นะครับผมแต่ละสถานที่นี้อย่างต่ำก็อาทิตย์หนึ่งนะครับผม บางสถานที่ก็มากกว่านั้นนะครับรวมถึงบันไหลด้วยนะครับผม นี่ทุกคนนักท่องเที่ยวก็บางลงเห็นได้ชัดเลยนะครับ ไปทุกคนเดี๋ยวเราอ่า ออกไปด้านนอกกันนะครับ นี่เราพามาแบะดูนิดนึง ส่วนมากนี่มาจับจ่ายใช้สอยส่วนมากก็จะเป็น นักท่องเที่ยวชาวจีนนะครับผมก็จะเยอะกว่าเพื่อนๆนะครับ ครับผม นักท่องเที่ยวชาวจีนนี่ก็เยอะกว่าเพื่อนแน่นอนนะครับ โอ้โห นี่ทุกคน มันแบบว่ามันลดลงนะครับนี่ทุกคนดู อันนี้ต้อมไม่ได้อ่าอะไรนะครับผมนะโอ้โหถุงพลาสติกแล้วทุกคน เป็นถุงขนมของนักท่องเที่ยวนะครับนี่ทุกคนขนมนักท่องเที่ยวแต่วันนี้นี่ตั้งใจมาเฮ้ยเทศกิจทุกคนอ่าเศรษฐกิจออกทำงานแล้วทุกคนดูวันนี้นี่น่าจะมีขอทานคนหนึ่งนะครับนี่ทุกคนใช่หรือเปล่าน่าจะไม่ใช่นะครับผมนะขอโทษด้วยนะครับตรงนี้ไม่มีที่ทิ้งขยะด้วยทุกคนต้องไปทิ้งอยู่ด้านล่างนะครับเสียงดังมากวันนี้ทำไมนักท่องเที่ยวน้อยจังเทศกิจมาตรงนี้นี่มีขอทานอยู่คนหนึ่งนะครับเทศกิจเห็นเทศกิจเก็บเก็บกระป๋องใส่กระเป๋าไปด้วยใบใหญ่นะครับผม <laughs> เห็นอ่าวเลยครับผมด้านหน้าเราก็จะเป็นจุดรอรถเมล์นะครับคนก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผมเงียบกริบวันนี้ครับจุดที่รอรถเมล์ก็ไม่เยอะนะครับผมนี่ครับคนรอรถเมล์ก็ไม่เยอะนะครับแต่ว่าทางเท้านี่สวยมากทางเท้าสวยมากทุกคน เมื่อกี้นี้เทศกิจนะครับผมนะออกมาตรวจ ก็จะมีการเล่น ดนตรีแล้วก็ขอทานนะครับ เห็นเจ้าหน้าที่ก็ รีบไปนะครับผม นี่ครับ นี่คือบรรยากาศ อยู่ที่ถนนราชดำรินะครับผม นี่ครับ ก็เห็นได้ว่านักท่องเที่ยวนี้ บางลงนะครับ ทำให้ในย่านนี้มันดูแบบว่าเงียบๆนะครับผมเมื่อก่อนนี้ตามที่ต้อมมาแต่ละทีนี้คนนี้เยอะโอ้โหเดินเบียดกันนะครับผมนะอยู่ตรงสกายวอล์กแล้วก็อยู่ป้ายรถเมล์เอ่ยอยู่ในบิ๊กซีเอ่ยนะครับผมนะช่วงเวลาประมาณหกโมงนะครับ ก็เอาเป็นมาคลิปนี้ต้อมก็จะได้จบคลิป ไปเพียงเท่านี้เด้อก็ฝาก พี เอฟ ซี นะครับผมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจเราทำสิ่งต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ